สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ มาแล้ว มารูปแบบใหม่นะคะ เห็นหน้าค่าตากันหลังจากที่FC หลายๆท่านอยากจะเห็นหน้านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างได้ เห็นได้ยินแต่เสียงเห็นแต่มืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เรียกร้องกันเข้ามาเยอะนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีก็ปีใหม่ไทยแล้วนะคะแม่หมอก็ถือโอกาสเข้ามาอวยพรให้ชาวราศีพิจิก แล้วก็ชาวสองแล้วก็ราศีอื่นนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นเจอแต่สิ่งที่ดีงามนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา ติดขัดตรงไหนมีอุปสรรคปัญหาตรงไหนก็ขอให้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น เจอคนรักที่ดีนะคะ เจอคนที่จริงจังจริงใจ เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกท่านในปีพ.ศ. 2564 นี้นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในเรื่องความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ระยะนี้ตั้งแต่วันที่แม่หมอลงคลิปนะคะ จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะคะ พลังงานความรักของคุณนั้นจะเป็นลักษณะไหนแบบไหนมีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะมาส่องถึงพลังงานคู่รักของคุณด้วยนะคะว่าเขาคิดยังไงแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะเขาจริงจังจริงใจคุณไหมสำหรับท่านที่เป็นคู่รักใหม่ จะมีการที่พัฒนานะคะความสัมพันธ์ของคุณนั้นให้แน่นแฟ้นไปมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าสำหรับท่านที่เป็นครอบครัวนั้นนะคะทุกอย่างจะยังดีอยู่ไหมนั่นเองนะคะสำหรับชาวพิจิกนะจะเกิดตั้งแต่วันที่24 ตุลาคมถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะการแบ่งวันที่ของแม่หมอนะก็เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนั่นเองซึ่งไม่ตรงกับของไทยนะคะรับชมของช่องไหนก็ยึดตามหลักของช่องนั้น การเปิดพลังงานไพ่ก็จะเป็นโดยรวมเท่านั้น ซึ่งพลังงานจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องชมเพื่อความบันเทิง หรือว่าเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะและคณาราศีก็ชมได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตรงไหนดีก็เก็บเอาไปเป็นกำลังใจ ตรงไหนที่อาจจะเป็นพลังงานด้านลบๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอให้คุณเอาไปเป็นข้อระวังป้องกันที่จะให้ มีผลกระทบกับความสัมพันธ์ของเราน้อยที่สุดประมาณนี้นะคะ ส่วนท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับแม่หมอนะคะ ID LINE ของแม่หมอก็อยู่ที่ใต้คลิปนะคะ เนาะก็แอดเข้ามาสอบถามค่าครูหรือว่ามีปัญหาในกับชีวิตนะคะมีปัญหากับคนรักเนี่ยควรที่จะเอายังไงต่อนะคะบางครั้งการเข้ามาปรึกษาหารือกับไพ่เนี่ยอาจจะ ให้คุณเห็นแนวทางในการแก้ไขหรือว่า ให้คุณสบายใจขึ้นได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พลังงานรวมไปก่อนนะคะระยะนี้เป็นยังไงบ้างนะคะไพ่หลักก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะได้ไพ่เดอะสตาร์ ความสุขก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ คือทุกอย่างก็ยังโอเคดีสิ่งไหนที่เคยเป็นแบบไหนก็เคยเป็นแบบนั้นนะคะ อยู่ดีมีสุขดีอยู่ดีมีแฮงอะไรอย่างนี้นะคะ ในเทศกาลสงกรานต์นี้คุณและเขาก็มีความรักที่ดีๆต่อกันถึงแม้ว่าในบางกรณีบางท่านนะคะจะมีการห่างไกลกันแต่เป็นการห่างแค่ตัวเท่านั้น นะคะแต่ใจไม่เคยห่างเลยก็ยังมีความเป็นห่วงนะคะยังมีความ อยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ ในบางกรณีนะก็อยู่เหมือนเพื่อนกันนะคะ เป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตร ถึงแม้ว่าความรักของเรานั้นจะไม่สดใสซาบซ่าจะไม่ โรแมนติกเหมือนคู่อื่นเขานะคะ จะดูนิ่งๆเงียบๆนะคะ ดูทรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะพอมีไพ่ The Hermit เกิดขึ้นก็คือไพ่แห่งความนิ่งความเงียบ แต่ความเงียบนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้สนใจกันนะคะ แค่ว่า ช่วงนี้เราอาจจะไม่มีอะไรที่ทะเลาะกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ราบเรียบเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อยู่ห่างไกลกันก็เลยมีเรื่องที่จะคุยกันน้อย มีเรื่องกระทบกระทั่งกันน้อยนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่นะคะหลายๆท่านเนี่ยก็ลักษณะเหมือนกับว่าอยู่กันเพื่อผลประโยชน์ในบางท่านที่เป็นครอบครัวนะคะ คืออาจจะแต่งงานกันมีลูกมีอะไรกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมั่นคงกันแล้วในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนใหญ่เนี่ยในเรื่องของความโรแมนติกเนี่ยจะไม่มีนะคะก็นิ่งๆเฉยๆอยู่กันเป็นเพื่อนอยู่กันแบบว่าเป็นที่ปรึกษาหารือกันนะคะจะค่อนข้างขาดความหวานสักนิดนึงต่างคนต่างทำหน้าที่ของใครของมันตั้งใจทำงานหาเงินนะคะช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้นคุณต้องการความมั่นคงนะคะในเรื่องของการเงินในเรื่องของชีวิตก็ได้นะคะ สิ่งไหนที่จะทำให้คุณมีเงินมีรายได้เข้ามาคุณก็จะทำหรือแม้แต่เป็นการที่คุณอยากจะลงทุนทำธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะทำธุรกิจเป็นของตัวเองเล็กๆก็น้อยๆก็ได้นะคะเป็นการที่ไม่ต้องหวือหวามากไม่ต้องใหญ่มากแต่ขอแค่ว่าให้เรานั้นมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวหรือว่ามีรายได้เสริมนั่นเองนะคะส่วนใหญ่คุณจะคิดในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ ค้าขายเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะเงินก็ค่อนข้างที่จะตึงมือด้วยเอาเรื่องทั่วๆไปก่อนแล้วกันนะคะ จะมีเรื่องของการเงินเข้ามานะคะทำให้ มีผลกระทบกับความสัมพันธ์ของคุณเพราะว่าเงินขาดมือเรานั้นจะต้องพากันดิ้นรนไงต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างหาแล้วก็ไม่มีเวลาให้การกลับบ้านก็เหนื่อยกันแล้วอะไรก็นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยชีวิตขาดความหวานนั่นเองสำหรับท่านที่เป็นครอบครัวนะคะส่วนท่านที่อาจจะ เพิ่งจะคบหากันได้ยังไม่นานอยู่ในช่วงของการเป็นแฟนกันอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีอาการที่เหมือนกับว่ามีความระแวงนะคะคนรักของคุณหรือแม้แต่ตัวของคุณเองนั้นจะระแวงเพื่อนของคุณหรือเพื่อนของเขาด้วยเอ๊ะทำไมอะไรยังไงทำไมต้องเป็นคนนี้ทำไมต้องเจอกันบ่อยจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะระแวงเพื่อน คิดว่าเอ๊ะยังไงมากกว่าเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีด้วยนะคะคนข้างคนรอบตัวของคนรักของเรานั่นเองหรือแม้แต่ตัวของเราเองนั่นแหละเพราะไพ่อาจจะสลับกันก็มีด้วยนะคะที่โดนคนรักของเราระแวงแม้แต่กับเพื่อนก็ยังไม่อยากจะให้คบก็มีด้วยนะคะ สำหรับในบางกรณีนะ ก็ จะเป็นความรักที่โดนควบคุม เขาต้องการที่จะเป็นพ่อเรา หรือว่าจะเป็นแฟนเรา อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เนาะ The Strength นะคะ ไพ่แห่งการควบคุม การที่อยากจะให้คนรักอยู่ในโอวาทของเรา เชื่อฟังเรา ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะเป็นหัวหน้าครอบครัว หรือว่าอยากจะเป็นผู้ที่อย่างนั้น อย่างนี้ อย่างนี้ ออกคำสั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีราศีกันนะคะ ราศีกัน มีราศี อ้าว ไพ่ราศีขึ้นมาแค่นี้เอง มีราศีสิงห์ ราศีกุม ประมาณนี้นะคะ 3 ราศี ธนูก็มาด้วยนะ แม่หมอเพิ่งเห็นนะคะ ก็ ถ้าไม่มีราศีตามที่แม่หมอพูดก็ตามหน้าไพ่เลยนะคะ จะเด่นมากกับชาวราศีกันนะคะ หรือแม้แต่ช่วงนี้นะคะ ก็รักกันแบบเงียบๆแบบนิ่งๆ รู้กันแค่2คนก็ได้นะคะ ไม่ต้องหวือหวามาก เพราะว่าอยู่ในช่วงของการตั้งตัวแล้วก็ทำมาหากินสร้างรายได้นะคะ ช่วงนี้การเงินค่อนข้างที่จะตึงมือขัดสนนั่นเองนะคะ เอาปากเอาท้องก่อน เรื่องความรักค่อยว่ากันอีกทีนึงนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราจะมาส่องถึง ความคิดความรู้สึกของคู่รักของคุณด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเขานั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะห่างไกลคุณนะคะ อยู่ไกลกัน แต่ก็มีความเป็นห่วงคุณด้วยนะคะ 10 ถ้วยก็ยังเกิดขึ้นอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ สิ่งที่เขาทำก็คือทำเพื่อครอบครัว ทำเพื่อคุณ ทำเพื่อ ความก้าวหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับชีวิตเขา หรือว่าอยากจะให้ครอบครัวของเรานั้นมีอยู่มีกิน มีความสะดวกสบายในเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งในตัวของเขานั้นก็เป็นคนที่บ้างาน คิดแต่เรื่องงาน ในบางกรณีก็จนปล่อยปละละเลยให้คุณเหมือนกับว่ามีแฟน แต่ก็เหมือนถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว มีแฟนก็เหมือนไม่มีอะไรทำนองนั้นนะคะ ซึ่งคุณก็อาจจะมีอาการน้อยๆบ้างนะ ขาดความหวานนั่นเอง หรือในบางกรณีที่เป็นคู่รักใหม่นะคะ ก็จะมีการมาหายๆนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวนิ่ง เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวหาย เดี๋ยว คุยไปสักระยะหนึ่งเขาก็หายไป สักระยะหนึ่งเขาก็ทักมาอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ จะเอายังไงนะคะ จะจริงจังกับเราหรือเปล่า เราก็จะมีความไม่ไว้ใจกับเขาว่าที่เขาเป็นแบบนี้มาหายๆแบบนี้เขาจริงจังกับเราไหม เขารักเราจริงๆหรือเปล่า แล้วก็แลดูเหมือนว่าเขาไม่มีเวลาให้คุณด้วยนะคะ ดูห่างเหินยังไงก็ไม่รู้อะ จนเรารู้สึกว่า ไม่โอเค เจ็บลึกๆนะคะ เหมือนกับว่าเราจะถูกเขาหลอกไหมอะไรอย่างเงี้ย เรา จะรอดไหมจะไหวไหมอยู่ในอาการเครียดหนึ่งก็คือว่ากลัวเขาหลอก กลัวเขาไม่ได้จริงใจกลัวถูกทรยศขอโทษค่ะกลัวถูกทรยศถูกหักหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในบางท่านนะก็เครียดมากถึงขั้นนอนไม่หลับเลยทีเดียวกับคนรักที่เขาดูนิ่งๆเนี่ย ถึงขั้นบล็อกไหมไม่ได้บล็อกนะคะแต่แค่ว่าเขาดูไม่ได้สนใจคุณเท่าที่ควรนั่นเอง การระแวงกันเกิดขึ้นกลัวว่าจะไปมีคนอื่นในที่ทำงานหรือว่ามีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเขา มัวแต่ทำงานไงจนคุณก็ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาทำงานจริงหรือเปล่าหรือว่าไปกับใครเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ให้เลยแล้วกันนะคะเป็นยังไงบ้างสำหรับคู่รักของคุณนั้น เขาประมาณไหนกับคุณนะคะเป็นความรักที่จริงจังจริงใจหรือเปล่าทำไมดูเขานิ่งๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายบ้างอะไรบ้างนะคะเขา แลดูเหมือนมีโลกส่วนตัวสูงด้วยในระยะนี้นั่นเอง ปัญหาในชีวิตของเขานะคะเขารู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อแล้วก็กำลังหาทางออกให้กับชีวิตของตัวเองปัญหาที่ถาโถมรายล้อมค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแม่หมอลงความเห็นว่าในเรื่องของการเงินด้วยที่เขากำลังเครียดอยู่แล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ เรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องชีวิตของเขานั่นเองก็เลยทำให้เขา เงียบๆไปนิ่งๆไปนะคะเพราะว่าเครียดเรื่องส่วนตัวเนาะ เขาก็เป็นคนขี้หึงด้วยนะ ภายใต้ความนิ่งความเงียบของเขาก็ไม่ใช่ว่าจะนิ่งจะไม่สนใจคุณนะคะก็ยังมีแอบถามคุณว่ามีใครมาวอแวกับคุณหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ จริงด้วยเขากลัวว่าที่เขาหายไปเนี่ยที่เขานิ่งๆไปเนี่ยแล้วก็จัดการเรื่องราวส่วนตัวเนี่ยคุณจะไปแอบคุยกับคนอื่นหรือเปล่าคุณจะนอกใจเขาหรือเปล่านะคะเขาก็กลัวว่าจะ โดนคุณหักหลังโดนคุณหลอกเขาอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะเขาจะระแวงคุณไม่ใช่คุณระแวงเขานะ จะเป็นในลักษณะนั้นกลัวคุณเจ้าชู้ด้วยเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณนั้นหน้าตาดีนะคะคุณสวยคุณเหมือนก็เป็นเดอะสตาร์ไงเป็นดาวเด่นอะไรอย่างนี้นะคะมีคนมากหน้าหลายตาชอบคุณมีคนสนใจคุณเยอะเขาจะสังเกตได้เวลาที่เขาเดินกับคุณแล้วจะมีคนมองคุณเยอะไงเขาก็เลยระแวงว่ากลัวว่าจะโดนแย่งคนรักไปนะคะหรือว่ากลัวคุณเจ้าชู้นั่นเอง อุ๊ย แม่หมอเขินไพ่ เอ้ยไม่ใช่แม่หมอเขินกล้อง จับไพ่ร่วงเลย <laughs> ขอโทษนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่แม่หมอ ออกสื่อนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะ ไม่ชินนะคะ สรุปแล้วนะคะ ขอไพ่สรุปให้ชาวราศีพิจิกหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ในเดือนเมษายนนะคะ ระวังการกระทบกระทั่งการที่เราไม่เข้าใจกันนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดขึ้นที่ไหน ทะเลาะวุ่นวายที่นั่นนะคะ เอาชนะกันระหองระแหงกันอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่เป็นในเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะคะ ในบางครั้งก็เป็นในเรื่องของครอบครัวด้วยที่เข้ามาเป็นปัญหากับความรักของเรา ครอบครัวใครสักคนหนึ่งอาจจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้ใหญ่ พ่อใครไม่ชอบ พ่อเราหรือพ่อเขานะคะ ผู้ใหญ่นั้นเข้ามาเป็นปัญหามากเลยกับความรักของเรา ขวางเลยนะคะ อีกหนึ่งใบ กรกฎก็มานะคะ อย่าหน้าบึ้งบ่อยนะ ชาวกรกฎ เอ้ย ไม่ใช่ชาวกรกฎ ชาวราศีพิจิกนะคะ อย่าหน้าบึ้งบ่อย แล้วก็อย่าทำตัวที่มัน ดูไม่น่ารักกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า แม้แต่เป็นการทำตัวไม่น่ารักกับผู้ใหญ่ เขาดูคุณอยู่นะ เวลาที่คุยกับเขา เวลาที่ไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาต้องการที่อยากจะให้เราอะเข้าไป คุยกับเขา เข้าหาเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณเฉย คุณก็จะได้รับสิ่งที่ ลักษณะเหมือนกับว่าเขาต่อต้านคุณอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากจะให้ผู้ใหญ่รักนะคะ ก็เข้าไปเอาอกเอาใจเขา อาจจะมีขนม อาจจะเป็นคำพูดที่น่ารักน่ารัก คุยเล่น คุยสนุกสนาน ทำตัว friendly กับเขาหน่อย แล้วก็ผู้ใหญ่เขาจะให้การสนับสนุนคุณ หรือว่าเมตตาเอ็นดูคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ มีชาวต่างชาติด้วยนะคะ ที่จะ เข้ามากับชาวราศีพิจิกนะคะ คุณมีแฟนชาวต่างชาติหรือเปล่านะคะ มาดูซิว่าสำหรับท่านที่เป็นรักต่างชาติรักทางไกลเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ดีอยู่ไหม มีความระแวงนะ ค่อนข้างที่จะขี้ระแวง กลัวว่าความห่างไกลนั้นจะทำให้คุณไปเจอคนนู้นคนนี้หรือว่านอกใจเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ขี้หึงนะคะ เราหรือเขานะขี้หึง ยังไงต่อ จริงจังไหมนะคะ โอ้หึงจนเครียดเลย นอนไม่หลับ คิดถึงคุณด้วยนะคะ เขาท่านที่เป็นรักห่างไกลเนี่ย รักทางไกลเนี่ย แลดูเหมือนกับว่าเขาเต็มไปด้วยความระแวง เครียดเรื่องคุณ กลัวคุณจะนอกใจเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเหมือนกับว่า ด้วยสถานการณ์โควิดเนาะที่ทำให้เราเดินทางไปมาหาสู่กันไม่ได้นะคะทำให้เขามีความเครียดด้วยนะกับเรื่องการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดินทางมาหากันไม่ได้ เจอกันไม่ได้ ก็เลยทำให้เขา กลุ้มอยู่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้อยากจะเจอคุณคิดถึงคุณอะไรอย่างเงี้ย เมื่อไหร่จะได้มาเจอกันสักทีนะคะ กลัวก็กลัวว่าคุณจะนอกใจเขาประมาณนั้นนะ เอาล่ะในเรื่องราวความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องพิจารณาดูนะว่าพลังงานของคุณตรงกับจุดไหนบ้าง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่านี่เป็นดวงโดยรวมนั่นเอง ส่วนท่านใดสนใจที่จะดูดวงตรงๆกับแม่หมอ ID LINE ของแม่หมออยู่ที่ใต้คลิปนะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย